การติดตั้งลายเซ็นดิจิทัลบน iPad นะครับ อันดับแรกให้ไปที่ App Store นะครับ เพื่อจะไปติดตั้งตัวแอปที่ชื่อว่า Foxit นะครับ ที่ให้ดูเนี่ยครับ ตัวข้างบนสุดนะครับ ชื่อว่า Foxit pdf editor นะครับ กดเข้าไปนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นเหมือน บนหน้าจอนะครับ ขวาขวาสุดหน้าจอ แล้วก็ทำการกดที่รับนะครับ ส่วนผมได้ติดตั้งแล้ว เมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปอย่างเร็วๆนะครับ ก็จะได้ เหมือนขวาบนของหน้าจอนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Foxit pdf editor เสร็จแล้วขั้นตอนที่หนึ่ง ไปที่ ไอ เค เค ยู นะครับ แล้วก็ไปกดที่ Digital ไอ ดี เสร็จแล้วก็มากดที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด รอสักครู่ครับ มันก็จะให้มีไฟล์มากดบันทึกครับ กดบันทึกเลือกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดบันทึกครับผม เสร็จแล้วครับ ไปที่แอปไฟล์นะครับ แอปไฟล์การดาวน์โหลด การดาวน์โหลดไฟล์ พี สิบสอง นะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ แล้วกดที่แชร์ เสร็จแล้วก็ไปเลื่อนหาที่ Open in Foxit pdf Editor ครับผม เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับผม เสร็จแล้วครับ ต่อมานะครับ วิธีการถัดมาก็คือ อันที่สองก็คือเราเจอโปรแกรมไอแอปนี้แล้วนะครับ แอปไอ Foxit pdf editor เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเข้าล็อกอินแล้ว ถ้าท่านใดยังไม่ยังไม่ได้ล็อกอินก็ต้องล็อกอินก่อนนะครับ โดยบนข้างบนซ้ายมือสุดนะครับ ตรงคำว่า Welcome มันจะมีชื่อ มันจะมีรูปคนอยู่ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็เราล็อกอินด้วย เอส เอส โอ นะครับ ใช้อีเมลมหาลัย แล้วก็ตามด้วย password ที่เราใช้เข้าเมลครับ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้มานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปกดที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ กดที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือ เสร็จแล้วก็กด on this iPad นะครับ แล้วกดที่ไฟล์นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกหาไฟล์นะครับ เห็นไหมครับ รอสักครู่นะครับ หากเราต้องการจะ พิมพ์เอกสารครับต้องมีตัว T ตัวนี้ครับกดตัว T แล้วก็พิมพ์เข้าไปได้นะครับ ภาษาไทย จะเป็นคำว่ารับทราบนะครับรับทราบ ทีนี้เราจะมาใส่ลายเซ็นนะครับก็ถ้ามันไม่ขึ้นหน้าแบบนี้ก็ดูข้างบนนะครับจะมีเครื่องหมายขีด ขึ้นลงนะครับไม่เลือกอลูกศรขึ้นลงให้กดทีหนึ่งนะครับเลือก View and Sign นะครับจะมีแท็บโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็เลื่อนนะครับเลื่อนหาเห็นครับ Signature นะครับกด เลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนที่แท็บตรงนี้ จะเป็นรูปปากกา นะครับ แล้วก็ Create ใหม่ก็ได้ครับ Create เสร็จแล้วแล้วก็ หารูปนะครับหารูปของเรา ที่เราทำไปแล้วสามารถ ทำให้แบ็กกราวด์ไม่เป็นสีขาวได้นะครับโดยกดตรงนี้ นะครับ อีกตรงหนึ่งนะครับก็คือตรง รูปโบตรงนี้นะครับ เกือบจะบนสุดทางด้านขวานะครับจะมีรูปโบตรงนี้แล้วก็กดไปทีหนึ่งแล้วก็เลือก ที่ อีเมลของเรานะครับนามสกุล .p สิบสอง นะครับมันจะถาม password แล้วก็ ไปที่หน้า ไอ เค เค ยู ของเรานะครับก็ไป copy password ตรงนี้มานะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ กลับมาที่หน้าเดิมนะครับแล้วก็มาวาง ครับผมก็กดโอเคไปนะครับ กดโอเคไป เสร็จแล้วเราก็จะได้ เอกสารที่ มีลายเซ็นพร้อมนะครับแล้วเราก็กดเซฟ เห็นไหมครับจะมีข้างหลังเป็นของมหาลัย แล้วกดเซฟนะครับ มากด สายเอกสารนะครับ ครับ ก่อนที่จะใส่แล้วก็มากดเลือกนะครับที่มี เขียนด้วย มหาลัยเนี่ยครับต่อด้วยองค์กรของเรากดเข้าไป นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อน ไม่สามารถขยับได้นะครับมีแต่เลื่อนเล็กเลื่อนใหญ่ ถ้าเราเลือกตำแหน่งแล้วนะครับ เสร็จแล้วแล้วกดใส่ แล้วกดดันครับ แล้วกด ใส่อะไรไปก็ได้ครับ โอเคครับ ก็จะได้ ตัว ลายเซ็นดิจิทัลของเรา แล้วก็สามารถเอาไฟล์นี้ไปใช้งานได้นะครับ เอาไปเก็บไว้ใน เอกสารของผมก็คือที่ อาจจะเป็นอีเมลก็ได้ครับ หรือจะส่งขึ้นไป ใน หรือจะบันทึกที่แอปไฟล์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึก เสร็จแล้วครับ ขอบคุณนะครับ